อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาเก็บรายละเอียดของลายนะคะ ที่บน พระเศียรของสมเด็จองค์ปฐมนะคะ ขึ้นมาบนนี้เพื่อจะเชื่อมรอยต่อที่เราได้ติดลาย ไว้แล้ว พระท่านติดลายไว้ เราก็มาเชื่อมรอยต่อช่วยกันนะคะ งานของเราวันนี้ เราขึ้นมาอยู่ที่สูง นะคะ เดี๋ยว เราจะปิดทองนะคะ วันที่สามสิบเอ็ด เชื่อมไปถึงหนึ่งมกรานะคะ ปิดทองข้ามปีกันนะคะสำหรับสมเด็จองค์ปฐมปางเปิดโลกองค์นี้นะคะ เรากำลังทำงานกันอยู่ค่ะตอนนี้ นี่นะคะ เชื่อมรอยต่อนะคะ เราก็ใช้ กาวอุดเข้าไปนะคะ เชื่อมเก็บให้รายละเอียดให้เนียนที่สุดเพื่อเราจะได้ปิดทองจะได้ไม่มีรอยนะคะอันนี้
บางอันไม่ได้ใช้ด้วย
เราแผนกทำลายความสะอาดนะคะทำลาย
ก็มันเสีย เสียได้ไง